รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครอยากจะโชคดีก็กราบไหว้ ความเชื่ออาจารย์เบียร์เริ่มมา <laughs> เริ่มพูดเลยเชียว
เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
ชุมชนวัดอุบลวนารามเรานี่ในอดีตสมัยเมื่อปี 54 น้ำท่วมนี่เคยท่วมชื่ออะไรนะ ที่อยู่ในชุมชนเราคนหนึ่งหน้าเขาเผาหล่อๆนะน้ำท่วมเพราะเป็นการแก้เคล็ดให้พวกน้ำไม่ท่วม ลองดูเอาใครเป็นประธานดี คนอื่นท่านประธานชาติใจใหญ่ใจอำเภอบางกรวยเราได้ทำต่อเนื่องมาตลอดนะครับจะเห็นว่า
ซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เราจะ ร่วมมือกันใน
ปรึกษาท่านผู้กำกับและท่านนายอำเภอว่า ในบรรดาที่คณะกรรมการเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงพักของแต่ละคน ครั้งนี้ผมก็เลยมีโครงการว่าเราก็ต้องทำกตลพบประชาชนนะก็เลือกเป็นอย่างยิ่งนี้เพื่อให้ชุมชนเรา มีความปลอดภัยและเป็นชุมชน
ช่วยจัดระเบียบด้วยนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสมบูรณ์ครบถ้วน โอเค ช่วยคุณป้า ช่วยผู้สูงอายุด้วยนะครับช่วยผู้สูงอายุด้วยนะครับหนักจริงๆนะครับตำรวจนะครับ17 ตุลาคม
ที่กตล มาพบประชาชนนำสิ่งของมามอบให้กับชุมชนแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงโดยมีท่านนายอำเภอบางกรวยมาด้วยนะฮะ ครับแล้วก็คณะกตลทั้งหมดนะฮะมีความห่วงใยชาวบ้านครับ อันนี้บ้านหลังที่สองนะครับผู้ป่วยติดเตียง
แบบนี้ไม่เหนื่อย
ท้ายเจ้าวัดนะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณ ถ้า2 ปีได้แล้ว เพราะไปอยู่โรงหมอเขาด้วย
อ๋อ ครับกตลมาเยี่ยม
ของมอบให้นะครับจากผู้กำกับสภ.ปลายบางนะครับทางเราเป็นทีมกตล มีในอำเภอมาด้วยแต่ว่าก็มีอยู่ข้างนอก
ดูแลนะครับท่านผู้กำกับและท่านประธานกตล โรงพักปลายบาง ของเรานี่แหละนะครับก็มาดูแลทุกปีแบบนี้แหละวันนี้สำคัญคือ
มามอบให้นะฮะแล้วก็มีแพมเพิร์สนะฮะก็ต้องขอบคุณที่ให้ พวกเรามานะขอคุณป้าแข็งแรงแข็งแรงนะครับหายไวๆหายไวๆนะครับจากคณะกรรมการนะครับ
เมื่อไม่กี่วันนี้ก็ผู้ใหญ่เขา
คนเดียวเลย
มี
มีข้าวมีปลากระป๋องมีน้ำมันพืชน้ำปลา
หลายอย่างนะฮะให้คุณป้า แล้วก็มีแพมเพิร์สนะครับ เลยขออนุญาตมอบเลยนะครับสภ.ปลายบางมีความห่วงใย เลยนำสิ่งของมีถุงยังชีพแล้วมีแพมเพิร์สนะฮะมามอบให้กับคุณยายนะครับ
คุณยายแตะหน่อยนะครับ ไม่ต้องยก
ดร.สิทธิศักดิ์เจียววงศ์พิพัฒน์นะประธานสภ.ปลายบางนะฮะ พร้อมด้วยท่านผู้กำกับสภ.ปลายบางตลอดจนกตล.และที่ปรึกษานะฮะวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 เป็นวันตำรวจนะฮะทางสภ.ปลายบางก็มีกิจกรรมเช้าจนถึงเย็นนะฮะกิจกรรมช่วงเช้าก็คือเป็นพิธีทางสงฆ์นะฮะเรื่องเกี่ยววันนี้เป็นวันตำรวจนะฮะช่วงบ่าย คณะกตล.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ปลายบางได้ลงพื้นที่ที่ หมู่บ้าน
ชุมชน
ชุมชน
วัดบัว
วัดบัวนะฮะซึ่งนำสิ่งของถุงยังชีพมาแจกทั้งหมด 68 ที่นะฮะแล้วก็มี 50 แจกที่ชุมชนอีก 18 นี่แจกตามผู้ป่วยติดเตียงแต่ละชุมชนนะซึ่งคณะกรรมการตลอดจน ตำรวจสภ.ปลายบางได้ทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งแรกนะฮะการที่กตล.พบประชาชนเนี่ย เป็นโรงพักแรกที่มีดำริโดยประธานและก็ท่านผู้กำกับเพื่อเยี่ยมชุมชนใน วันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้เราก็จะมี งานเลี้ยงเกษียณอายุราชการตำรวจ ปีนี้ข้าราชการตำรวจสภ.ปลายบางนะฮะเกษียณ1ท่านช่วงเย็นเราก็จะมีการ รับประทานอาหารแล้วก็ รำลึกถึงข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุในวันนี้นะฮะวันนี้ก็ถือว่าทุกคนก็มีงานร่วมกันในทางทำด้านจิตอาสาช่วงบ่ายนี้ก็อิ่มบุญกันทุกคนครับ